วันนี้นะครับผมเรามากับรายการนะครับผมใช้คำว่ารายการเลยนะครับผมเป็น Erangel Classic ของทาง PUBG ที่จัดกิจกรรมนะครับผมเพื่อให้ศูนย์รวมเพื่อนๆทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาตินะครับผมก็คือทั้งคนแก่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ คนที่เคยเล่นกันตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์หรือ PUBG Classic นั่นเองนะครับผมได้วนเวียนกลับมาพบกันและได้มาเจอกันนะครับผมซึ่งทีมของผมนะครับชื่อว่าทีมลอดช่องวัดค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 มนะครับผมวัดคงคืออะไรวะ อ่าโอเคโอเคโอเคโฟกัส
รอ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 ช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่องลอดช่องลอดช่องโดดเลยโดดเลยลอดช่องครับโดด
โดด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 เฮ้ยมีคนมา มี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  ฟังนะเรา control เส้นนี้ เฮ้ยไอ้นี่เขาเขาไปลงด้านล่างเขาไปลงด้านล่างไม่มีใครมากับเราแล้วโอเคโอเคแบ่งโซนแบ่งโซนถือว่าเป็นเรื่องดีโอเคทุกท่านสำคัญที่สุดตอนนี้หารถรอบเมืองครับผมใครใครเอ้ยเรามีร่มด้วยโอ้โห ของจริงกว่า
รถมันไปได้สิบคนปะ
ไม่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  เอ้ยทุกท่านเราเราต้องรีบหาร่มนะทุกคน
ไม่ไม่ต้องรีบฟังไม่ต้องรีบ
เอ้ยแต่เออแต่
ตายอยู่แล้วเราจุ่มวงได้
เออเออแต่ โอเคสวยสวยเฮ้ย
มีใครเอาไหม
ถ้า
ขอ
ถ้าได้ร่มฟังเอ้ยฟัง
ไหนอ่ะ
บีนเอาใช่ไหมบีนอยู่ไหน
ถ้าได้ร่มมาอีกก็แสดงว่าเป็นแปดคนแล้ว
เอ้ยเอ้ยผมผม
เนนผมเนนนะพี่
โอเคเอ้ยฟัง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 ข้อมูลผมก่อน
พี่โอ่งเอาไปก่อนได้นะ
เก็บไปให้เดี๋ยวเก็บไปให้
โอเคโอเคฟังฟังข้อมูลผมก่อนข้างบนน่ะช่วยหาร่มอีกอันหนึ่งก่อนให้ได้สองอันแล้วค่อยกลางจะได้ไปเร็วเร็วๆแบบพร้อมๆกันแล้วรีบตามมาครับผมทุกท่าน ไอ้ไอ้แต่แต่หาหาไอ้แป๊บนึงหาร่มอีกอันให้เจอก่อนนะไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมีเพื่อนไม่ได้มานะเอาให้ได้มาครบทีครบครบครบทีครบครบทีมนะเมืองมันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุมฟาร์มก่อนถ้างั้น
เออเออช่วยหาร่มอีกอันก่อน
น็อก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 
สวย
เฮ้ยเฮ้ยฟัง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 เราต้องมาปิดที่นี้เราต้องมาปิดที่นี้
ปิดเตี้ยเฉินเลยปิดเตี้ยเฉินเลย
กระจายคำสั่งกระจายคำสั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเราเราอย่า
มาหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อย่าอย่าอย่าสุดตัวมากนะ
กระจายคำสั่ง
ที่เหลือชุบเพื่อนปล่อยมีดเล่น
คนละเกมพี่คนละเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมันมีขวาด้วยระวังน็อกอย่าอย่าไปไกลมากล็อกล็อกไว้
ที่หลังคากระดาษนะ
มัน
รถใครไหลมา
พวกพวกมันอยู่นอกวงนะพวกมันอยู่นอกวงนะ เออพี่ดูอยู่แต่ขวาพี่เห็นได้แค่ตรงนี้เพราะว่าต้นไม้บางเยอะมันถอยมันถอยมันถอย
ในเมืองมันซุ่มตรงไหนกันบ้างวะเนี่ย
ไอ้มีตัวจอดคำริมน้ำสองตัวพี่
ไประวัง ไอพี่
ช่วยกูเลย
เอาเฮ้ยอะไรกัน
พี่บอกว่าต้องปิดพี่ก็เดินลงมาดิพี่กิน
ลงมาแล้ว
ไม่นะ
สวยมันเดินมาแล้ว เฮ้ยทุกคนตั้งตั้งเป้าไว้ตั้งเป้าไว้
ไม่ถึงไกลมากฝากทุบหน่อย โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย
ระเบิด
ระเบิดตกด้วยก่อนพวก
ต้นไม้นี่มีคน
โคตรเยอะโคตรเยอะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันน็อกหลายรอบแล้วเนี่ยไม่ตายอยู่
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
กระสุนจะหมดแล้วครับพี่
ขวาล่างตัวนึงขวาล่างมีตัวนึง
หมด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 
สวยสวย
คูณหกเหลือด้วย
เก็บไว้ก่อนเลยครับคุณหกอ่ะ
พี่หกดีกว่าพี่กี
คุณหกได้แล้วโอ้โหใครเล่นใครเล่นเล่นเลยนะบอกก่อนเลยใครเล่นเล่นเลยนะ
พี่พี่หกกับพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ได้อยู่มันได้อยู่สิบหกขอได้อยู่
ไม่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 กูเล่นแล้วไม่ได้ขาดก็ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นปืนเกินความสามารถแล้ว
ผมโชว์พี่
เอาแล้วกูจะรอดูนะอย่าพูดนะว่าขาดลำกล้องนะ
สิบหกเหลือสิบหกเหลือสิบหกเหลือ
โอ้โหไอ้เหี้ยปล่อยมาตรงกันแหละไม่แต่มึงลงมาดิมึงใช้ skin อะไรอ่ะน้องลงมาดิ drop มาทุเรศมากเลยอ่ะขยะโอ้
มันไม่สมจริงแต่ก่อนมันไม่มี
เฮ้ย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 มันเป็นอะไรที่ achievement ที่อยู่ในเกมน้องชายเฮ้ยของมันต้องใช้โอ้โหปืนมัน buff damage เฮ้ยเอาเอารถไปก่อนเอารถไปก่อนเอาคันนี้เอาไป
อ๋อรถจอบรถจอบเกือบแล้ว
ไอ้เราเราเราไปกับทางคนหนึ่งได้ไหมเผื่อเคไหมเผื่อเคไหม
ไอ้ทันทันไม่ได้ทัน
ไอ้ทันทันรอทันรอไอ้ทันไอ้ทัน
เออรออยู่
เอออุ้ยคนตายเยอะคนตายเยอะคนตายเยอะ
ตรงไหนวะน่ะ
ติดหน่อยครับติดกันหน่อยครับ
โอเคกันแล้วครับตามครับเฮ้ยแล้วไอ้ไอ้ทันเดอร์กับไอ้ฟูกี้เฮ้ยอยู่ไกลยังอ่ะ โอ้ ขับตามมามันไม่ใช่พวกมึงไหวพวกกูจะไม่ไหวมาช่วยด้วย ขับตามมา
ไม่ใช่ห่วงตรงนู้น
เออ
ตรงนี้
มึงต้องห่วงพวกกูไม่ใช่พวกกูห่วงมึง
โอ้ ขับรถได้คลาสสิกมากพี่
โอ้โอเคกูชนด้วยเลย
ขับรถได้คลาสสิกมากพี่
โอ้โหรถมันคงเคยังไงเหี้ย
เครื่องไหลไหลเที่ยว
โอ้โอ้ถึงไม่ได้กลัว
เก็บทุกก้อนชนทุกต้น
ธรรมดาไข่มันมาสร้างไว้ไม่รู้ดิโคตรเกะกะ
ไม่ทันเจอศัตรูแต่รถควันดำไปแล้วอ่ะ
ส่งข่าวต่อไปอ่ะ
โอเคตรงนั้น
ไปข้างหน้า
ตรงนั้นตรงนั้นไม่ไปนะตรงนั้นไม่ไปนะไม่ไปนะค่อยๆไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้กูบอกกูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยโอเค
ต้องช่วยต้องช่วย
ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้
ตัวเดียวเองพี่ตัวเดียว
เอาช่วยทันก่อนช่วยทันก่อนช่วยทันก่อน
มาน็อกน็อกน็อก
เออสู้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 
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองไอ้ฟุกเล่นเลยฟุกเล่น
เช็คบ้านเช็คบ้านก่อนเช็คบ้านก่อน
เฮ้ยที่ขวาก็ติดติ๊กม่วงเหมือนกัน สวยสวย
เฮ้ยเรามาโดนดักหน้าเนินเรามาโดนดักหน้าเนินทุกท่านเราต้องไปพร้อมๆกัน เฮ้ยขับรถขับรถลงเลยยิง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 มากูมากู
ขวามือขวามือขวามือมีรถมาขวามือ
ติ๊กห้าของฟรีของฟรี เฮ้ยมีตัววิ่งด้วยเหรอต้นไม้นี้ น็อกน็อกน็อก
โอเคสวย
มีอีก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 
ทีมแชมป์อันนี้ทีมแชมป์เก็บ
เออเออ เฮ้ยวิ่งขับสายป้อม
น้องแล้วพี่น้องละ
สวยเปิ้มไปทุกคนเดินกันต่อ
บอกไม่เห็นใครสักคนเลย
ไม่เป็นไรพี่องค์ตามกันมาเรื่อย
ๆลงเลยนะ
เฮ้ยมีรถขับมีรถขับบ้างหนูบ้างหนูบ้าง
รถไหลรถไหลรถไหล
รถไรอ่ะรถไรอ่ะรถไรอ่ะ รถไรไปได้นี่
รถรถจี้
รถจี้
ให้กูไหลลงมาร
ถจี้ป่ะ
รถจี้กูให้
เออรถจี้ป่ะ
ถ้ามันหนึ่งไม่มีคนคนคนอยู่แค่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนียวไก่หายโอ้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 ยกูเจ็บโอ้ยกูเจ็บโอ้ยกูเจ็บโอ้ยเป็นลมเป็นลมหน้ามืดชีวิตศีรษะโอ้ยถอยก่อน โอเคกูรอด โอเคโอเคโอเคให้คนยี่สิบคนนะเว้ยดูคนด้วยเรามีเก้าคนนะเว้ยเราแลกชีวิตไอ้ฟุกี้ไปแล้วเอาแชมป์ด้วยเกมเนี้ย
ขยี้เฉย ขยี้เกิน
เอาหนึ่งให้ให้สมอง ให้บ้านตีกันบ้านตีกันบ้านตีกัน
ไอ้บวกกันอยู่ที่บ้าน
เฮ้ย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 บวกกันบวกกันบวกกันไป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 
มีนะหลังคามีนะหลังคาใช่อ่ะ
smoke ไป smoke ไป smoke เออ smoke smoke ไปชิดบ้านตั้งรถ cover มาให้อยู่ไม่ต้องกลัวเลยแค่ตั้งเป้าพอแค่ตั้งเป้าพอเฮ้ยแป๊บนึงนะเขาเหลือหกคนปะเนี่ยเรามีเก้านี่เขาเหลือแค่หกเองเออเปิด เออสวย smoke smoke บ้านได้ไหม smoke ปิดบ้านได้ไหมเดี๋ยวเขารอชิดให้ กูทีมให้พี่ได้ขึ้นมา สวยกูทีมกูทีมกูทีม
หลังคาตัวแปดสวยหลังคาแปดสองลูก
สวย
สวย
เหลือฟังฟังเหลือแค่สองตัวเหลือแค่สองตัว
กระทะกระทะ
เดินเดินเดิน
ไปตีมันกระทะไปตีมัน
ไปแล้วไปไปไป
เฮ้ยโดนไฟโดนไฟ
นอน
ใจเย็นใจเย็น
หลังบ้านป่ะพี่ ไป
ไม่ได้ยินแต่ขอเองเลย
เฮ้ยผมมีแฟนท้ายให้เราใส่มินิไว้อยู่
เอาโอเคครับโอ้ยเลสโซนนะครับระวังนะครับ
เลสโซนนะครับ
อย่างนี้แย่ครับ
อย่างนี้อย่างนี้
มาเพิ่งเกิดยังไม่ระเบิด
โอเคครับปิดเสียงเกมครับถ้าเกิดไม่โดนครับ
เออคนที่ขอไวกว่านี้ได้ปะ
ปิดเสียงเกมครับ ปิดเสียงเกมครับปิดเสียงเกมครับปิดเสียงเกมถ้าเกิดไม่โดนครับเฮ้ยผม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 รู้สึกไม่ดีเลยครับ
เร่งเร่งเลย
เร่งที่สุดเลยครับรถจะร้อยยี่สิบนะครับ
อย่าให้มิดอย่าให้มิด
ไอ้เหี้ยร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยรถกูเนี่ย
แรงกว่าเราอ่ะพี่
รถส้มไงโอ้โหแม่งวิ่งอยู่ร้อยยี่สิบเนี่ยรถยนต์แบบไหน เฮ้ยมีรถจอด buggy จอด buggy จอดนี่ buggy จอดนี่ อิมเอ็มยิงอิมเอ็มอิมเอ็มยิง สามนัดแล้วสามนัดแล้ว สี่นัดแล้วห้านัดแล้ว น็อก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  อ่าอ่า
ติดผานี่หว่าพี่แม่
ใช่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 
ไม่ได้
เฮ้ย
ตัวส้มกูหายไปแล้ว
ไอพี่องโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่อง
พี่องพี่อง
พี่องยังอยู่ไหม
พี่อง
พี่ไหว โอเค
ถ้าเราไปตีเลยผมว่าเราน่าเจออาเฉินแหละมาแจม
คือตอนนี้เรายังยื้อได้อยู่นะ
เฮ้ยแต่แต่แต่นะแต่นะถ้าเรารีบตีอ่ะเราเราเล่นสเปซนะเว้ยผมว่าเราลองเราลองค้ำสักสามไหมแล้วเราค่อยตีสักเจ็ดไหมเราเล่นเหลือสามคนอ่ะแล้วก็ไปตีเจ็ดคนดีกว่า
อ่ะได้ได้ครับถ้าจะมาค้ำก็มามุมพวกกู
ไปขึ้นครับ
มามาขึ้นรถขึ้นรถแกงช้าขึ้นรถครับเร็ว
มา
เฮ้ยใครค้ำอย่าลืม
ๆเฮ้ยแล้วใครค้ำมาไม่เซ็ตก่อนเลยเหรอ
คนค้ำอยู่เนี่ยแล้วคนค้ำอยู่ไหนไอ้เหี้ยที่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเออทีมแม่งเลยแล้วกันไอ้สัส
ไป
ไปที่นกไปที่นกฮูกเลยก็ได้นะที่ไม่ไกล
เฮ้ยทีมทีมไกลด้วย น้องแดง น้องแดง
มาแรกน้องมาแรกน้องมาแรกน้อง
โอเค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  โอ้ยสู้ไม่ได้ว่ะ หลังห้องน้ำด้วย
น้องสอง
สวย
ไป
ได้น้องไปได้น้อง
หลังน้ำไม่น็อกป่ะ
เฮ้ยมีคนมาเติมมีคนมาเติมมีคนมาเติม
น้องสาม น้องสี่น้องสี่
เอาผมในบ้านก่อนได้ คอนเทนเนอร์ไหม
เฮ้ยผมเจ็บผมเจ็บผมวิ่งหนีผมวิ่งหนีผมวิ่งหนีโอ้หน้ามือตาวัวเขาจะเป็นลมน้องสี่แล้ว เหลือคอนเทนเนอร์เหลือคอนเทนเนอร์ที่
ผมไปเอาคิวได้ได้เนี่ย
หมาหกอ่ะ
สวยคอนเทนเนอร์มีตัวหนึ่ง
ทางหลุมไม่มีฟังทุกคนขับรถออกไปหลุม
เฮ้ยเฮ้ยตัวเราเคลียร์แล้วตัวเราเคลียร์แล้ว
ไปจอดไปจอดตามมาหนึ่งหน่อยไปจอดตามมาหนึ่งหน่อย
เออกำลังไปกำลังไปกูขับอยู่ไอพี่แบบกูไอพี่ไอพี่ออน มีรถพี่
เปล่ารถเหลือ
มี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 
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยตรงดอบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเหินอภินิหารขวัญฟ้าหน้าดำ ไอ้โกดังจะขับรถโกดังจะขับรถ
รถจะขับรถมาว่ะ
ขับแล้วขับแล้ว
มันเอาไอ้ฟิกไม่ลงหรอก ก็ไม่แน่
ตกเดินตกเดิน
สวย
สวยสวย
เฮ้ยฟังกูโกดังหมดแล้วโกดังหมดแล้วเนี่ยไหลขวาได้เดินหน้ากูไหลขวาเดินหน้ากูได้เออตามกูมา ทุกคนเดินขวาเดินขวาตามกูมาตามกูมาเดินเลย
เดินเลยขับรถไปเลยไอ้พวกขับรถไปเลย
เคไมเลยเอาเอาเอา สวย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เหลือตี้เหลือตี้เหลือตี้
ข้างบนข้างบนข้างบน
เหลือตี้เหลือตี้
สวย
อยู่ไหนอยู่ไหนเอสอยู่ไหน สวยเอสน้องสองน้องสองน้องสอง
หน้าพี่กินเยอะมาก
สมองกันหน่อยครับ
น้องหนึ่ง
เดิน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 
มีสามตัวไปกินมีสามตัวมันต้องชุบกัน
น้องสอง น้องสามเฮ้ยน้องสามแล้ว น้องสามแล้วเหลือตัวเดียวตัวกู เหลือตัวเดียวตัวกู
มีสมองมีสมองไอ้บินมีสมองให้มีสมองให้
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
บินฟังพี่เหลือเหลือแค่สองตัวเหลือแค่สองตัวยิงน็อกไปสี่แล้ว ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะยังมีอีก
ไอ้บิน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 
สวยปั๊บ
ไม่อยู่
สวย
เห็นใครเลย
เลยสองเลยสอง
ไอ้น้องน้องอยู่
เขาเขาน้องอยู่เยอะนะเขาน้องอยู่เยอะ
ระวังไปเพื่อน
สวยยกสองพวกไอ้เปิ้ม
บีบี
เอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตาย อ้าว
หลังต้นไม้นี่ปะ
ให้กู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 
น้องหนึ่งน้องหนึ่งต้นไม้นี่น้องหนึ่งสมองหน้ากูมีคนสมองหน้ากูมีคนหนูซ้ายมีคนหนู หนูซ้ายมีคนหนู
ตัวเดียว
ตาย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 ทุกคนตายใช้ไปแล้ว
ตรงไหนวะ
อยู่ไหน
ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่รู้แบกเอส
เอากูไปไปก่อนกูไปไปแล้ว ให้นอนอยู่ปะใช่ปะอ๋อศพอ่ะคิวนี้ให้พี่โอ่งคิวนี้พี่โอ่งพี่โอ่งพี่โอ่งหาพี่
พี่โอ่งก่อนดีกว่าพี่
เราเราหาพี่เราหาพี่โอ่งแล้ว
หาพี่โอ่งหาพี่โอ่งหาพี่โอ่งช่วยหาตัวช่วยหาตัวเชี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนไหนไหน
มากันเลย
ไอพี่โอ่งพี่โอ่งอย่า
พี่โอ่งมาแล้วพี่โอ่งมาแล้ว พี่โอ่งมาแล้วพี่โอ่ง ไอ้กูกูกู เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกูตายเออไอ้เหี้ยตกเอ็นหลังต้นไม้ตกเอ็นหลังต้นไม้พี่โอ่ง สวย เอ้ ย
อยากเจอพวกบ้านห้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปครับทุกท่าน let's go ครับ
เหมือนมีคนมีคนมาเดียว
มีโซนเราลุมแม่งเลย
เราไม่สนเราไม่สนเราสู้หมดเราสู้หมด หาปืนหาปืน ใครขึ้นไป เอ้า
เหี้ยไม่มีปืน ปืนเลย
ไอ้นันไปแล้ว
บ้านก่อนเพื่อนจะขับมาที่บ้านเพื่อนจะขับมาที่บ้าน
โอเค
เออเออเออ
ตัวสองตัวสองตัว
กูเลี้ยวเออข้างหน้าเรานี่แหละพร้อมสู้พร้อมสู้
ระวังในท่อด้วยระวังในท่อด้วย
ไอ้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเลี้ยวอยู่นอน
หาท่อไม่เจอ
มากูมากู ระเบิดให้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 
เฉย
ระเบิดไปแล้วตรงไหนกูตรงไหนกูนั่งอยู่บั้น อ้าว น็อตไอ้มีสองตัวมีสองตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวเออสวย ชุบกูหน่อย
ชุบ
ไม่มียาไม่มียา ขอยาหน่อย
เอ็ดเอาให้ไปแล้วเอ็ดเอาให้ไปแล้ว
โอเคโอเค อย่าเดซีรัสนะกาโบกาโบกาโบเฮียโยกตีสัตว์ ไอ้ไอ้เดี๋ยวนะไอ้ไอ้เสียงที่ยิงอยู่นี่คือฮะ โอเคอยู่ในบ้านใช่ไหม
เฮ้ยใต้สองตัวซ้ายมือพี่อ่ะ
เออเออ
เฮ้ยเน็ตเหรอวะ
เฮ้ยเงียบครับ โอ้โหใต้บ้านกูมาเฮียเอ้ยยิงแพ้อยู่หน้าบ้านเอสอยู่บ้านเอสเอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ เหมือนเหมือนตัว เนี่ยบ้าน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 เออสวย เฮ้ยเหลือตัวท้ายบ้าตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวพี่บอยเปล่า
บอยอยู่ไหนวะ
เออโซนกราฟอะ
แปดไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ในเห็ดในเห็ดในเห็ด
หกตาเห็ดมาหกตาเห็ด
หลังเห็ดหลังเห็ดหลังเห็ดนอกเห็ดนอก
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเจ็บมากขาดไปเดียวเอ้ย
รอดูโชว์
วันวานยังหวานอยู่ Erangel Classic ครั้งนี้เป็นการตอบโจทย์ให้กับใครหลายคนว่าสำหรับผู้เล่นเก่าที่เล่น PUBG และกลับมาเล่น Erangel อ่ากลับมาเล่น Erangel Classic อีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนยังมีความสนุกสนานและก็ยังมีกลิ่นอายของความคิดถึงในรูปแบบเกมเก่าๆกัน วันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนลอดช่องวัดคมนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันอย่างสนุกสนานนะครับและหวังว่าจะรักและชอบกันนะครับผมเช่นเดียวกับพวกผมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย